ซากเรือโบราณอายุนับร้อยปีโผล่พ้นน้ำและสามารถมองเห็นได้ชัดเจน ที่ชายหาดเตินทันในเมืองฮอยอันของเวียดนาม หลังถูกพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีพัดถล่มเมื่อสัปดาห์ก่อน ซากเรือนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ถูกฝังใต้ทรายและคลื่นทะเลรุนแรงก่อนที่จะสามารถขุดค้นได้อีกครั้ง หลังจากไต้ฝุ่นคัลแมกีพัดถล่มจึงสามารถมองเห็นได้ชัด และเมื่อไต้ฝุ่นคัลแมกีพัดผ่านไปแล้ว แต่เนื่องจากสภาพอากาศในช่วงนี้ ทำให้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาบางส่วนของเรือโบราณลำนี้ถูกฝังอยู่ใต้หาดทรายอีกครั้ง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีได้ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจฉุกเฉิน ขุดนำซากเรือโบราณขึ้นมาจากทรายเพื่อนำไปศึกษาและเก็บรักษาต่อ ตามข้อมูลจากรอยเตอร์ส เรือไม้โบราณลำนี้มีความยาว สิบเจ็ด เมตร และมีความกว้างกว่า ห้า เมตร ด้วยรูปทรงและการออกแบบเรือด้วยเทคนิคแบบจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจากการตรวจสอบด้วยกระบวนการคาร์บอนเพื่อหาอายุของวัตถุโบราณ พบว่าเรือลำนี้อาจถูกสร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ สิบสี่ ถึงศตวรรษที่ สิบหก ในช่วงที่เมืองฮอยอันเป็นเมืองท่าเรือการค้าที่สำคัญในภูมิภาคทางทะเลตะวันออก หรือที่ปัจจุบันรู้จักในชื่อทะเลจีนใต้ขณะที่เมืองฮอยอันจึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก จึงไม่แปลกที่จะพบซากเรือโบราณล้ำค่าเช่นนี้ภายในเมือง ขณะที่ชาวบ้านผู้อาศัยอยู่ใกล้เคียงให้สัมภาษณ์ว่าซากเรือนี้คือมรดกที่ควรค่าแก่การเรียนรู้และเก็บรักษามันไว้ ให้คนรุ่นหลังได้รับชมและทราบเรื่องราวในประวัติศาสตร์ต่อไป